ไม่มีใครบอกเลยไม่มีเสียงคุยอยู่คนเดียวนะคะเขาปิดไฟหนีแล้วเขาปิดไฟหนีแล้ว เขาออกกันแล้วนะคะเพราะว่าเขาปิดไฟเนาะ มีเขาบอกว่า อยู่ถึง6 ทุ่มเนาะวีก็เลยมานะคะวีออกมาก็3 ทุ่มนะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่ากว่าจะมาถึงนะ กว่าจะมาถึงก็ เสียเวลาอยู่เนาะรถติดนะคะ ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูนะคะคลิปยาวนะ นึกว่าวีปิดเสียงปิดอยู่เสียงอ่ะเสียงเด็กร้องนะคะวีก็เลยปิดเนาะเด็กเขางอแงนะ ก็อยากกลับบ้านนะ วีก็เลยปิดวีก็เลยลืมไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงนู้นเนาะ ไปแสงสีตรงนู้นแล้วเราจะไปนั่งแท็กซี่กลับกันนะคะทุกคน มิขำ เมื่อกี้เด็กร้อง ใช่เด็กร้องวีก็เลยปิด พอปีปิดแล้ววีก็ลืมนะคะ มุมนี้ก็สวยเด้นี่เห็นไหมวัดพระแก้วนะคะพระสารีริกธาตุนะ ที่ก็จะมาไหว้กันเนาะทหารไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ทหารอยู่หลายคนเลยนะ ตรงนู้นจะมีเป็นดอกบัวนะคะ มีต้นโพ ต้นโพทองด้วยเนาะ เดี๋ยววีจะลงให้ดูพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนไฟสวยๆเนาะ สวยๆใช่วัดพระแก้วสวยมากเยนี่เอ้ย แต่เสียดายนะเขาปิดไฟไปแล้ว เมื่อกี้กำลังได้สวยเลย มัวแต่ห่วงหลานเนาะห่วงหลานแบบว่าอยากให้หลานเห็นบรรยากาศนะ น้องเอกกับน้องเอ็มอ่ะโอ้ยหนูอยากไปยายหนูอยากไปนะ <laughs> ผัวแก้วหัวเราะ มันไหมครับยายนี้นะจะกินมันกันแล้วนะคะ ถ้าจะอยากมันต้องไปบ้านยายนินนะคะ เดินออกแล้วนะเดินออกไกลอยู่นะ มีเดินแท็กซี่จอดให้วีอยู่มุมนู้นตรงมุมศาลหลักเมืองนะวีเดินมาตั้งไกลนะ เนี่ยก็จะมีไฟนี่ไงนี่ไง พระนอนนะคะ พระนอนสีขาวๆนะพระนอนนะคะ นะ อย่าบอกนะว่าเปิดแล้ว นี่สวยไหม capture capture เนี่ย เนี่ย อ่ะเอาละเอาละ แสงสีเสียงนะเขาเปิดไฟเนาะสวยเนาะ ดาวีอนุญาตขออนุญาต แคปไว้ดูเนาะไฮไลท์นะคะ